นี่มึงความเหนียวของเขาเด้อจ้ะ มันจะให้ความเหนียวหนึบ แล้วก็ไม่ฝาด สวัสดีค่ะมื้อเจ้า มื้อนี้แม่ตุ๊กคุณนายสายคลีนซิ่งสิมาสายหวานเด้อมื้อนี้ มีทั้งสุกงอมแล้วก็เพิ่งจะเป็นสุกห่ามๆก็มีค่ะ บัดที่นี่แม่ตุ๊กสิมาต้มกล้วยบวชชีนั่นเป็นสูตรของแม่ตุ๊ก แม่ตุ๊กจะบ่ลวกกล้วยก่อนเด้อค่ะ เราจะใช้กล้วยแรก กล้วยดิบ กล้วยน้ำแรกนี่แหละต้มเลย แต่แม่ตุ๊กมีวิธีเนาะ อันนี้ก็คือมะนาวเด้อค่ะ แม่ตุ๊กสิบีบมะนาวลงน้ำ โอ้ย น้ำที่เราแช่กล้วยอะค่ะ บีบกล้วยเราก็จะไม่งอมนะคะ แม่ตุ๊กจะเอากล้วยประมาณนี้เพื่อความหนึบหนับเนาะ เราจะมาดูกันว่าตอนเสร็จอะมันจะฝาดจะขมไหม เพราะว่าไม่ได้ลวกกล้วยก่อนค่ะ เป็นสูตรที่ว่าไม่ใช้เวลานานนะคะ ว่ามันสิแซ่บ แล้วแต่คนมักอีกล่ะมื้อเจ้าเอ้ย แซ่บคือตอนสูตรโบราณเพิ่นบ่ บางคนเพิ่นลวกกล้วยก่อนเนาะ สูตรลวกกล้วยก่อนแม่ตุ๊กก็เฮ็ดกินค่ะ พอดีได้สูตรนี้มาก็เฮ็ดกินก็มันไม่ฝาด ถ้าเราเอาสารภีกวนสักประมาณ 5 นาทีมื้อเจ้า เพื่อที่ว่าให้น้ำมะนาวมันกัดยางกล้วยออกค่ะ เฮาสิมาเบิ่งกันว่ามันได้ผลบ่ ยางกล้วยสิออกบ่เนาะนี่ แต่เพียงยังบ่ถึง 5 นาทีเพิ่นก็ออกแล้วมื้อเจ้า พยายามกวนให้กล้วยน่ะโดนน้ำมะนาวทุกอันทุกส่วนเด้อค่ะ บ่ต้องย้านเละ นี่ลูก หนูเห็นตะกอนไหม ยางมันออกนะ นี่แหละคือทำให้ฝาดให้ขมเนาะ เดี๋ยวแม่จะแช่ไว้ประมาณสัก 10 นาที แม่ตุ๊กจะมาล้างสักสามน้ำนะคะ ต้องอีกขั้นตอนล้างเราต้องล้างให้น้ำไหลผ่าน ล้างน้ำในกะละมังแล้วหนึ่งน้ำ ต้องมาล้างน้ำไหลผ่านสักสองถึงสามน้ำ เพราะว่ามันมีมะนาวค่ะ ถ้าเกาะเข้าไปมันก็จะทำให้กล้วยเราเปรี้ยวอีกเด้อ อ้าว แม่ตุ๊กขอแช่ไว้ก่อนเนาะ แม่ตุ๊กจะปรุงน้ำกะทิรอเด้อจ้ะ ก็โยนใบยังก็ลูก
ใบเตย
ใบเตย ลืม แม่ลืม อ่ะ ใบเตยเพื่อความหอม ใส่น้ำตาลมะพร้าวด้วยค่ะ ให้ความหอมออกของกลิ่นน้ำตาลเนาะ บวชชีกล้วยอ่ะ จะหวานมัน ถ้าเติมเค็มลงไปมันก็จะเพิ่มความ มันก็คือประมาณกลมกล่อมหวานอมเค็มนิดๆนะลูก รสชาติของแม่นะ แต่หวานนำเค็มอยู่แล้ว จ้า ตามใจชอบนะ มื้อเจ้าเห็นว่าแซ่บ ปรุงไปซิมไป ข่อยบ่ได้ไปซิมให้เด้อ ปรุงเอาซิมเอา อันนี้จะน้อย เพราะเขาเป็นเกลือเม็ดเนาะ แม่ตุ๊กจะใส่ลงไปค่ะ ดีเนาะ เรามีเตาแบบนี้ก็ดี แม่ตุ๊กสิใส่น้ำตาลทรายช่วยนะคะ เพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวน่ะ เขาหวานน้อยอยู่แล้ว หวานให้พอดี กำลังเหมาะ กำลังอร่อย กล้วย 4 หวีครึ่งลูก แล้วหม้อเราเบอร์ 30 ค่ะ มันต้องเข้มข้นอยู่แล้วแม่เจ้า เพราะว่ากล้วยเอาลงไปอ่ะ มันต้องดูดน้ำเชื่อมน้ำความมันของกะทิเข้าไปอีกด้วย เราต้องเข้มข้นไว้ก่อน จะล้างกล้วยด้วยค่ะ ดูลูก ดูความที่ว่าน้ำมะนาวมันกัดยางกล้วยออกนะคะ นี่แหละที่เราแช่ นี่แม่ตุ๊กจะล้างน้ำไหลผ่านนะคะ แม่ตุ๊กสิเอากล้วยลงหม้อเด้อจ้า ล้างสะอาดแล้วเด้อมื้อเจ้า กวนเด้อ ให้น้ำกะทิกับน้ำเชื่อมถืกกล้วยเนาะค่ะ เพราะว่านี่ลงไปใหม่ๆ เพิ่นสิเกาะก้อนกัน แล้วก็แม่จะต้มไว้ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีเด้อค่ะ เรามาดูว่ากล้วยเราจะเปรี้ยวจะฝาดไหม แม่สิใส่อันกะทิเด้อค่ะ คิดซะว่าเป็นหัวมันเนาะ หน่อยนึง อึ๊บ ต้มอีกจัก 2 นาทีเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวทึนทึก บ่แม่นทึนทึกดอกค่ะ มะพร้าวอ่อนนี่แหละ ใส่ลงไปเลยจ้า นี่แหละเต็มปากดีเนาะ หอมใบเตย อ่ะ โอเคจ้า หนึ่ง สอง จักหน่อยกะปรุง แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บไปก่อนเด้อแม่ตุ๊กน่ะ มียายหนึ่งว่า แซ่บอยู่ผู้เดียวล่ะเจ้า ว่าซั่น ข่อยกินผู้เดียวข่อยก็แซ่บผู้เดียวแล้ว เจ้าบ่มากินนำข่อยเนาะ เออ เสื้อสีเขียวๆ มาเบิ่งข่อยอีกเด้อนี่ ข่อยเว้าพื้นเจ้าเด้อนี่ มาเด้อจ้า แล้วแล้ว ต้มกล้วยบวชชีแม่ตุ๊ก สูตรไม่ต้องลวกกล้วยก่อนนะคะ รับรอง ฝาด <laughs> บ่ฝาดดอก คันฝาดแม่สิมาเฮ็ดให้มึงบ่เนาะ เห็นบ่ บอกแล้ว แซ่บ มันหนึบหนับเด้อหมู่เจ้า แม่ก็พูดไปนะ นี่มันความเหนียวของเขาเด้อจ้ะ มันจะให้ความเหนียวหนึบ แล้วก็ไม่ฝาด ไม่เปรี้ยวเด้อค่ะ ผู้ใดย้านเปรี้ยวก็ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วจั่งค่อยมาเถียงข่อยเด้อ คันบ่ทันได้เฮ็ดอย่ามาเถียงข่อย ต่อยปากแตกเด้อ
ทำไมแม่นักเลงจัง แล้ว FC หายเด้
โอ้ย FC หาย โอ้ย ขอโทษเด้อจ้าเด้อ แม่ตุ๊กเว้าเล่น โอ้โห เข้ากันคักกับบักพร้าวอ่อน กล้วยให้ความเหนียวหนึบ แล้วเรามาเคี้ยวเจอมะพร้าวอ่อนนะลูก มันเลยกลายเป็นกรอบเนาะ มันโดนความร้อนอ่ะ เน้นไม่ฝาด เน้นคำว่าไม่ฝาดนะคะ เน้นย้ำว่าไม่ฝาด เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ จากแม่ตุ๊กเด้อค่ะ บางคนอาจจะเคยเอากล้วยไปนึ่งก่อน แม่ตุ๊กก็เคยค่ะ นึ่งทั้งเปลือก เพิ่นว่าให้มันเหนียวมันหนึบเนาะ ลองมาหมดแล้วค่ะ และกว่าจะได้กินมันหลายขั้นตอนเนาะ ลองแบบวิธีของแม่ตุ๊กเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บบ่แซ่บคอมเมนต์มาบอกเด้อ หอมหนึบ ข้น ไม่เปรี้ยว ไม่ฝาดนะคะ ขอบคุณค่ะ